สวัสดีครับ อยู่กับผมโอ๊ตบอนสีอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการแพ็คต้นไม้ส่งแบบครอบแก้วนะครับ เชิญติดตามรับชมได้เลยครับ เรามาเริ่มขั้นตอนการแพ็คกันเลยนะครับ เราก็จะมีต้นไม้อยู่สองต้นนะครับ ที่จะส่งให้ลูกค้าพรุ่งนี้นะครับ เป็นเบอร์เบิลมาร์คใบด่างนี่นะครับ หนึ่งต้น แล้วก็อีพิด่างขาวหนึ่งต้นนะครับ เราจะมาลงมือทำกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกก็เอาขุยมะพร้าวโปะตรงหน้าดินให้เสมอกับขอบกระถางนะครับ ตรงนี้นะครับ เวลาเราติดเทปมันจะได้ติดสะดวกนะครับ กันดินที่มันจะทะลักออกมานะครับ เวลาการขนส่งอาจจะกล่องคว่ำกล่องหงาย หรือว่าไปรษณีย์เขาอาจจะไม่ได้ระวังให้เรานะครับ เราต้อง save ตัวเองนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก็เอาขุยมะพร้าวใส่เลยนะครับ ใส่เข้าไปให้เท่ากันกับขอบกระถางนะครับ ผมจะตัดไปตอนที่เสร็จเลยนะครับ เพื่อจะได้ไม่เป็นการเสียเวลา เราก็ได้ใส่ขุยมะพร้าวเสร็จแล้วนะครับ จะประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ เห็นไม่ค่อยชัด ลืมเปิดไฟครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ใบกำลังสวยเลยนะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ 500 ถึง 600 บาทนะครับ ต้นนี้นะครับ ต้นนี้ก็ประมาณไม่เกิน 700 นะครับ ในการซื้อขายในกลุ่มนะครับ ของกลุ่มซิงโกเนียม หรือว่ากลุ่มไม้ด่าง หรือว่าอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะมีคนลงขายนะครับ ราคาตลาดนี่ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ เราก็จะมาติดกันเลยนะครับ เราจะมาสาธิตการติดเทปกาวนะครับ ก็จะติดไปเรื่อยๆครับ ติดแบบนี้ครับ ไปแบบไวนะครับ ไปแบบเร็วเลยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ติดข้างๆ นะครับ แล้วเราก็จะใช้ถุงนี้นะครับ รองตรงก้นกระถางครับ กันน้ำที่มันจะรั่วออกมาโดนกล่องทะลุขาดไปนะครับ ก็จะใช้ มันจะเป็นกระถาง 4 นิ้วนะครับ ขนาด 4 นิ้ว ก็จะใช้ถุงเบอร์ 6 คูณ 10 นะครับ ถึงจะพอดีกับก้นกระถางนะครับ โอเคครับ เราก็จะพับถุงเข้าข้างในนะครับ ให้เหลือประมาณ 1 ส่วน 3 ของถุงนะครับ ก็จะเหลือประมาณนี้ครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ใส่อันนี้ครับ ใส่อันนี้ครับ เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่เสร็จทั้งสองต้นเลยนะครับ เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับ น้ำเวลาขนส่ง ถ้าน้ำรั่วออกมาได้ก็คือกล่องจะขาดนะครับ เกิดความเสียหายนะครับ ถึงไม่เสียหายก็อาจจะเกิดความล่าช้านะครับ เรามาไปขั้นตอนต่อไปกันเลยนะครับ เราจะเอาแก้วมาครอบนะครับ ก็แก้วนี้นะครับ แก้วนี้ก็ซื้อมาเป็นชุดนะครับ 50 ใบ 60 บาทนะครับ ประมาณ 55 บาท 60 บาทนะครับ เป็นอุปกรณ์ในการที่เราจะมาเซฟต้นไม้นะครับ ก็ครอบเข้าไปเลย ปึ๊บ เข้าไป แล้วเราก็จะเทปกาวติดอีกทีนะครับ ติดไปเลยครับ ติดแบบนี้ครับ เนี่ยครับ จะได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะข้ามไปตอนที่มันเสร็จทั้งสองต้นเลยนะครับ ก็จะเสร็จแล้วนะครับ ก็จะออกมาหน้าตาประมาณนี้นะครับ แบบนี้นะครับ เซฟปลอดภัยชัวร์นะครับ แล้วเราก็ต้องมีอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับ ที่เราจะต้องทำก็คือปาดก้นแก้วนะครับ เพื่อจะระบายอากาศนะครับ เพราะถ้าเราไม่ปาดโอกาสที่มันจะเปื่อยหรือมันอากาศร้อนอบอ้าวในการขนส่งที่มันอยู่ในกล่องนะครับ เราก็ต้องตัดออกเพื่อระบายอากาศนะครับ ตัดตรงนี้นะครับ ตัดสักสองสามรูนะครับ นิดนึงครับ ปึ๊บ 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 นี่ครับ ก็จะได้ประมาณนี้ มีเห็นรูแล้วนะครับ มีรูนะครับ สามรูครับ โอเคครับ ทีนี้ได้ ชึบ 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 เรียบร้อยครับ มีรูแล้ว เห็นไหมครับ รูระบายอากาศ โอเค เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาแพ็คใส่กล่องนะ กล่องเป็นไซส์ B นะครับ กล่องใส่สำหรับสองต้นนี้พอดีนะครับ โอเคครับ จะมาเอาข้ามไปขั้นตอนที่เสร็จเลยนะครับ นี่ครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ใส่สลับหัวสลับหางกันนะครับ จะพอดีเลยนะครับ โอเคครับ เราแพ็คกันเลยนะครับ โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ สำหรับการแพ็คครอบแก้วนะครับ เพื่อจะส่งต้นไม้นะครับ วิธีนี้ก็คือเป็นการเซฟต้นไม้ไม่ให้มีการกระทบกระเทือนหรือบอบช้ำนะครับ เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ผมใช้ประจำกับบอนสีเหมือนกันนะครับ เป็นวิธีที่เซฟต้นไม้ได้ดีอีกวิธีหนึ่งนะครับ หรือเพื่อนๆ คนไหนมีวิธีที่ดีกว่าก็ลองแนะนำมาทางคอมเมนต์ได้นะครับ และเราก็ต้องเจาะรูนะครับ ด้านข้าง เพื่อจะระบายอากาศอีกสักสองรูนะครับ เดี๋ยวเรามาเจาะกันนะครับ ผมจะเจาะด้านนี้นะครับ เจาะเป็นสามเหลี่ยม สามเหลี่ยม ได้ 1 รูแล้วครับ แบบนี้ครับ แบบนี้โอเคเลยครับ ได้แล้วครับ เขียนชื่อติดลงไปแล้วก็เสร็จครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะจบเพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโอ๊ดบอนสีด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ